กรณีของปตท.สผ.นะครับหรือว่า PTTEP เมื่อวานนี้ราคาหุ้นเองก็ปรับตัวขึ้นมาตอบรับกับแนวโน้มราคาน้ำมันดิบโลกที่ปรับตัวสูงขึ้นนะครับหลังจากที่ทางซาอุดีอาระเบียเองขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการลดกำลังการผลิตเพิ่มเติมโดยสมัครใจนะครับอีก1ล้านบาร์เรลต่อวันนะครับก็จะมีผลไปจนถึงช่วงสิ้นเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้แล้วก็ต่อเนื่องเลยเนี่ยในช่วงเดือนสิงหาคมนะฮะเป็นต้นไป
ครับ
รัสเซียเองก็จะมีการลดกำลังการผลิต
อืม
โดยสมัครใจอีกเช่นกัน อันนี้ก็ถือว่าเป็น
อืม ครับ
2 ผู้เล่นรายใหญ่ในกลุ่ม OPEC Plus นะครับที่ออกมารับรู้กันเป็นอย่างดีนะครับในแง่ของการลดกำลังการผลิตซึ่งนั่นเองก็ส่งผลทำให้ราคาน้ำมันเองเนี่ยในภาพรวมมีทิศทางเคลื่อนตัวไปในเชิงบวกนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นผลดีต่อปตท.สผ.ในแง่ของราคาขายโดยเฉลี่ยนะครับที่จะปรับตัวสูงขึ้นและพอมาผนวกรวมกับปริมาณการขายโดยเฉลี่ยที่สูงขึ้นจากการเร่งขยายกำลังการผลิตนั้นก็จะทำให้ผลประกอบการในภาพรวมมีแนวโน้มเติบโตได้อย่างน่าสนใจเมื่อวานนี้หุ้นสผ.ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาบาท50สตางค์อยู่ที่152บาทนะครับซื้อขายกันไป 1,134 ล้านบาทมาจนถึงเช้าวันนี้เนี่ยเป็นลักษณะของการถูกขายทำกำไรราคาหุ้นปรับตัวลงมาเล็กน้อยนะครับ50สตางค์อยู่ที่151บาท50สตางค์นะครับแล้วก็อาจจะเป็นผลสืบเนื่อง
ครับ
มาจากการที่ราคาน้ำมันดิบเมื่อคืนนี้มีการปรับตัวลดลงในช่วงสั้นอย่างไรก็ตามสำรวจดูความเห็นจากนักวิเคราะห์หลายสำนักนะครับขณะนี้ก็ต้องบอกว่าต่างมีมุมมองในทิศทางเชิงบวกต่อสผ.เป็นอย่างมากครับ
ครับอันนี้ก็เริ่มจากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนะครับก็มีมุมมองเป็นบวกสำหรับปตท.สผ.นะครับและก็มีการปรับเพิ่มราคาเป้าหมายนะครับ จากเดิมนะครับ160 บาทเป็น168 บาทนะครับแล้วก็การปรับเพิ่มและมีการปรับเพิ่มกำไรในปีนี้ฮะประมาณการที่จะอยู่ที่ระดับ 63,000 ล้านบาทฮะจากเดิมเนี่ยประมาณการไว้ที่ 55,000 ล้านบาทนะครับก็เป็นผลพวงมาจากราคาน้ำมันดิบโลกนะครับที่มีการปรับเพิ่มขึ้นในช่วงของครึ่งปีหลังนะครับและก็จากการที่ซาอุดิอาระเบียและก็รัสเซียเนี่ยได้มีการปรับลดกำลังการผลิตโดยสมัครใจในเดือนสิงหาคมนี้วันละ 1 ล้านบาร์เรลนะครับและก็ 5 ล้านบาร์เรลตามลำดับนะครับก็ตรงนี้นะครับก็รวมถึงตัวของสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐอเมริกาที่มีการปรับลดลงนะครับขณะที่สถานการณ์ของเรื่องของเอลนีโญนะครับหรือสภาพ ความแล้งนะฮะที่เกิดขึ้นก็ส่งผลให้โรงไฟฟ้าพลังงานน้ำไม่มีก็เรียกไม่มีน้ำผลิตเพียงพอนะครับเพราะนั้นก็ต้องมีการต้องนำเข้านะครับในแง่ของ เชื้อเพลิงที่เป็นฟอสซิลหรือว่าเป็นพวกก๊าซธรรมชาติต่างๆเนี่ยเพื่อมาผลิตกระแสไฟฟ้ามากขึ้นก็ตรงนี้ก็ทำให้ demand มันเพิ่มขึ้นแล้วก็ขณะเดียวกันฮะราคาน้ำมันดิบโลกก็มี upside มากขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ ถูกมุมมองว่าจะเป็นปัจจัยเชิงบวกสำหรับปตท.สผ.นะครับแล้วก็มองถึงตัวกรณีของตัวแม่ก็คือปตท.ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับนะฮะ
มองถึงตัวแม่ปตท.ก็คือถ้าสผ.ดีปตท.ก็จะดีตามขึ้นมาด้วยนะครับเนื่องจากว่าสผ.เองก็ถือว่าเป็นสัดส่วน
ครับ
สำคัญนะครับต่อรายได้รวมทั้งหมดของทางปตท.
ครับ
ซึ่งพอมีการปรับเพิ่มราคาเป้าหมายปรับเพิ่มประมาณการของสผ.แล้วนะครับก็เลยได้มีการกำหนดคำแนะนำซื้อตัวแม่ก็คือปตท.ด้วยราคาเป้าหมายนะครับ38บาท70 สตางค์ อีกหนึ่งความเห็นจากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินก็กำหนดคำแนะนำซื้อสผ.เช่นกันนะครับโดยให้ราคาเป้าหมายไว้ที่165 บาท คาดการณ์ว่ากำไรปกติปีนี้นะครับจะอยู่ที่ 62,000 ล้านบาทนะครับขณะที่กำไรปกติในช่วงไตรมาส 2 จะอยู่ที่ 19,700 ล้านบาท พร้อมกันนี้คาดการณ์ว่าจะมีอัตราเงินปันผลตอบแทนนะครับอยู่ที่ 5% ต่อปี ขณะที่ถ้ามองไปถึงหุ้นแม่คือปตท.นะครับทางกรุงศรีพัฒนสินให้ราคาเป้าหมายไว้น่าสนใจครับที่ 46 บาท คาดการณ์กำไรในช่วงไตรมาส 2 ครับอยู่ที่ 23,000 ล้านบาท แล้วก็ดูกำไรของทั้งปีปีนี้นะครับจะอยู่ที่ 110,000 ล้านบาทหรือเพิ่มขึ้นราว 21% จากงวดปี 2565 ถ้าไปดูข้อมูลในภาพรวมนะครับในเชิง Consensus 22 โบรกเกอร์ ประเมินปตท.สผ.นะครับรายได้รวมปีนี้จะอยู่ที่ 278,410 ล้านบาทและกำไรสุทธิอยู่ที่ 63,909 ล้านบาทนะครับราคาเป้าหมายโดยเฉลี่ยอยู่ที่170 บาท 85 สตางค์ก็คิดเป็น upside จากราคาปัจจุบัน 12% ส่วนกรณีของปตท.นะครับหรือว่า PTT มี 19 โบรกเกอร์ที่ได้ประเมินรายได้รวมโดยเฉลี่ยนะครับของปีนี้ไว้ที่ 3 ล้านล้านบาทโดยประมาณนะครับกำไรสุทธิอยู่ที่ 96,277 ล้านบาทราคาเป้าหมายเฉลี่ยครับอยู่ที่ 38 บาท 10 สตางค์ครับ
ครับอันนี้ก็ถือว่า2หุ้นนะครับก็คือลูกก็คือตัวปตท.สผ.แล้วก็มองไปถึงแม่ด้วยนะครับจุดที่น่าสนใจนะครับนอกเหนือจากสผ.ในเรื่องของผลประกอบการแล้วก็ต้องดูเรื่องของปันผลด้วยนะครับโดยเฉพาะในส่วนของแม่ก็คือปตท.นะครับก็เขาจะมีปันผล2ครั้งนะแล้วก็หลังจากประกาศงบไตรมาส2เนี่ยครับก็ช่วงประมาณสักกันยาตุลาก็จะมีการประกาศจ่ายเงินปันผลเข้ามาด้วยนะครับก็ลองติดตามดูครับเพราะดูราคาอย่างกรณีของปตท.เนี่ยครับปรับตัวลงมาอย่างต่อเนื่องก็ในเชิงของ Dividend Yield เนี่ยโดยเฉลี่ยประมาณสัก 4-5% ด้วยกันนะครับเพราะนั้นก็น่าสนใจในมุมของการรับเงินปันผลด้วยเช่นกันนะครับ